สวัสดีค่ะทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ และที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่ 3 เอาไว้ด้วยค่ะ เพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวย และท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีพฤษภทุกท่านคะมารับฟังกันค่ะว่าในช่วงวันที่ 1-16 กรกฎาคม โชคชะตาวาสนาของท่านโดดเด่นเรื่องอะไรบ้างสำหรับคลิปนี้แน่นอนค่ะว่าจะบอกการงานการเงิน ความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะ และจะบอกด้วยนะคะว่าท่านจะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษ มารับฟังกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาเริ่มต้นที่การงานของชาวลัคนาและชาวราศีพฤษภก่อนนะคะ เป็นอันดับแรก ชาวลัคนาและชาวราศีพฤษภทุกท่านคะสิ่งที่โดดเด่นสำหรับท่านก็คือว่าช่วงนี้นะคะเหมาะแก่การยื่นเอกสารเหมาะแก่การพูดคุยผลประโยชน์ เรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับท่านนะคะ เพราะว่าท่านมีดวงได้เซ็นเอกสารสัญญาหนังสือสำคัญสำคัญนั่นเองค่ะ นั่นก็หมายความว่าถ้าท่านมีการพูดคุยผลประโยชน์ มีโอกาสได้เซ็นสัญญา หรือถ้าท่านตั้งใจที่จะทำสัญญาร่างสัญญาในช่วงนี้ ก็เป็นช่วงที่เหมาะสมด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างที่จะ มีความคือพูดได้ง่ายท่านเป็นคนที่มี ไหวพริบในการทำงานนะคะ สามารถจัดระเบียบการทำงานได้ดี การพูดคุย การรับผิดชอบงานต่างๆ ก็ถือว่าท่านทำได้ดีเยี่ยมในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ มีความเป็นผู้นำผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ใจ จะได้รับโอกาสดีๆ จากผู้หลักผู้ใหญ่ และที่สำคัญนะคะ เป็นช่วงที่ท่านจะได้พบเจอกับคนเก่าๆเดิมๆ ที่ท่านเคยรู้จักแต่ว่าไม่ได้เจอมานาน หรือท่านอาจจะได้ติดต่อกับคนที่ท่านรู้จัก แต่ว่าไม่ได้เจอมานาน อาจจะเป็นการเดินทางพบเจอด้วยตัวเองนะคะ มีการนัดหมายพบเจอกัน หรือว่าอาจจะเป็นการติดต่อกันผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ มีดวงได้ทำงานเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยทำมานะคะ จะได้ทำงานที่ท่านคุ้นชิน แต่ว่าไม่ได้ทำมานาน มีคนให้โอกาสท่านด้านการงานด้วยนะคะ การงานในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ค่อนข้างที่จะราบรื่น ไม่ค่อยมีอุปสรรคและปัญหามาก ท่านคาดหวังสิ่งใดมักจะประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าเหมาะแก่การไกล่เกลี่ยหรือว่าถ้าท่านกำลัง คือพูดได้ง่ายศัตรูจะหันกลับมาเป็นมิตร คนที่ เคยงอนกันอยู่หรือว่าไม่คุยกันสักพักนึงก็จะมีเหตุการณ์ให้ กลับมาคุยกันดีขึ้นนั่นเองนะคะสิ่งเก่าๆเดิมๆที่ท่านอึดอัดลำบากใจจะมีทางแก้ทางออกปัญหาต่างๆจะได้รับการแก้ไขท่านค่อนข้างที่จะโชคดีตรงที่ว่า ช่วงระยะเวลานี้นะคะคนเมตตานิยมชมชอบไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามนะคะงานของท่านจะโดดเด่นค้าขายก็จะขายดีลูกค้าเก่าๆที่หายหน้าหายตาไปก็จะกลับมาสนับสนุนให้การอุดหนุนสินค้านะคะหรือไม่ก็สั่งออเดอร์เพิ่มได้ออเดอร์เพิ่มจากลูกค้ารายเก่าก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ฉะนั้นลุยให้เต็มที่นะคะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่งานค่อนข้างที่จะโดดเด่นและราบรื่นไม่ค่อยมีอุปสรรคมากตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยนะคะ 1-16 กรกฎาคมนี้เป็นช่วงที่ ปัญหาน้อยถ้ามีปัญหาก็จะเป็นปัญหาจุกจิกและท่านจะแก้ไขกับปัญหาได้ง่ายได้ไวแก้ได้ตัวของท่านเองมีดวงได้ช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะคะถ้าไม่ใช่เรื่องของการงานอาจจะเป็นเรื่องเงินเงินทองทองหรือไม่ก็จะมีคนเข้ามาหาเข้ามาขอคำปรึกษาจากท่านในเรื่องที่เขาไม่มีความรู้แต่ท่านมีความรู้นั่นเองนะคะเอาละค่ะการงานลุยให้เต็มที่นะคะอยากทำอะไรทำเลยค่ะอยากเริ่มต้นโปรเจกต์อยากลงมือทำอะไรช่วงนี้ก็เหมาะด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะมันเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะมีข่าวดีจากทางไกลมีข่าวดีที่ท่านรอคอยนะคะ นี่ได้รับข่าวที่ท่านรอคอยขออภัยค่ะและเป็นข่าวดี ด้านการเงินของท่านในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่รายรับยังเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะบางท่านจะมีรายรับ พิเศษจากงานพิเศษจากงานประจำหรืออาจจะได้ถ้าค้าขายทำงานเกี่ยวกับการเดินทาง หรือท่านใดที่กำลังคาดหวังเงินจากส่วนใดก็ตามช่วงนี้ท่านจะได้เงินนั้นมานะคะมีดวงได้เงินจากช่องทางใหม่ๆซึ่งท่านยังไม่เคยได้มาก่อนมีคนช่วยเหลือ หรือว่า มีใครบางคนช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายบางอย่างให้กับท่านค่าใช้จ่ายบางอย่างภายในครอบครัวจะลดลงซึ่งมีคนในครอบครัวช่วยเหลือแบ่งเบาภาระบางอย่างนั่นเองนะคะการเงินของท่านยังคงหมุนเงินได้ดีแต่เหนือสิ่งอื่นใดอยากจะให้ท่านถ้าเป็นไปได้ให้ท่านวางแผนการใช้เงินให้ดีๆนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้เพราะว่าค่าใช้จ่ายของท่านค่อนข้างที่จะเยอะรายจ่ายมาจากหลากหลายช่องทางนั่นเองค่ะเช่นมีรายจ่ายที่เกี่ยวกับการเดินทาง รายจ่ายที่เกี่ยวกับการพบปะผู้คนนัดหมายพบเจอนะคะหรือหมดเงินไปกับรถและบ้านจะมีเหตุการณ์ที่ท่านได้ใช้จ่ายเงินไปกับรถและบ้านไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งซ่อมแซมรถหรือว่าค่าประกันนะคะหรืออาจจะมีข้าวของภายในบ้านแตกหักชำรุดพังเสียหายต้องซื้อชิ้นใหม่มาทดแทนหรืออาจจะได้ใช้จ่ายเงินเพื่อช่วยเหลือคนในครอบครัวช่วงนี้ท่านใดที่เป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะท่านจะเหนื่อยใจนิดนึงเรียกได้ว่า หนักอกหนักใจก็ได้มีเรื่องอึดอัดใจเรื่องเงินเงินทองทองหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าท่านวิตกกังวลใจนะคะกลัวหมุนเงินไม่ได้กลัวไม่มีเงินใช้จ่ายก็อาจจะเกิดจากตรงนี้แต่เอาเข้าจริงๆด้วยความที่ว่าท่านเป็นคนที่เฉลียวฉลาดนะคะ หาเงินเก่งแหละและท่านมักจะมีวิธีหาเงินมาใช้จ่ายได้ในที่สุดถ้าการเงินติดขัดมีปัญหาท่านจะแก้ไขได้แต่ก็ต้อง ให้ท่านนั้น ไม่ประมาทด้านแต่ท่านจะต้องไม่ประมาทด้านการใช้เงินและให้ท่านระมัดระวังการช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะคะบางเรื่องท่านไม่จำเป็นที่จะต้องช่วยเหลือเขาทุกเรื่องเรื่อยไปเพราะว่าบางครั้งใครบางคนนะคะที่เขาเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านเขาก็ไม่มีความเกรงใจท่านเลยนะ และที่สำคัญถ้าท่านกำลังรอคอยเงินส่วนใดจากส่วนใดอยู่นะคะระวังให้เอาแบบนี้ระวังนะคะจะมีคนผิดนัดเลื่อนนัด เรื่องเงินเงินทองทอง ขอให้ท่านระมัดระวังตรงนี้ให้มากๆนะคะถ้ามีใครก็ตามมานัดที่จะชำระเงินคืนกับท่านไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบใดก็ตามหรือมีใครก็ตาม นะอาจจะเป็นพ่อค้าแม่ขายลูกค้าชำระเงินคืนช่วงนี้นะคะขอให้ท่านระมัดระวังตรงนี้ให้มากๆท่านจะต้องละเอียดรอบคอบจะต้องกำชับเขา ก่อนล่วงหน้าว่าจะต้องชำระเงินตรงตามกำหนดเวลานะอย่านิ่งเฉยถ้าท่านกำลังรอคอยเงินจากส่วนใดท่านจะต้องติดตามเงินนั้นเรื่อยๆเป็นระยะระยะจนกว่าจะได้เงินมานะคะ ถ้าท่านยิ่งเฉยเขายิ่งจะมันจะเป็นการเปิดทางให้กับเขาเขาจะได้ใจนั่นเองค่ะด้านความรักสำหรับท่าน ในช่วงระยะเวลานี้นะคะคนโสดโอ้โหเป็นช่วงที่หัวใจปิดสนิทเลยนะไม่เปิดใจเลยล่ะท่านไม่มีเวลาคิดเรื่องความรักนะเพราะว่าท่านกำลังจะทำอะไรบางอย่างเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองนั่นก็หมายความว่ามีเป้าหมายส่วนตัวอยู่ส่งผลให้ไม่เปิดใจเลยนะคะสำหรับท่านใดที่มีคู่หรือว่ามีครอบครัวแล้วชีวิตคู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านและคู่ครองจะได้พูดคุยกันน้อยลงเนื่องจากว่าต่างคนต่างก็มีภาระส่วนตัวที่จะต้องเร่งทำนะคะหรือคู่ครองอาจจะงานยุ่งงานเยอะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะส่งผลให้ไม่ค่อยได้พูดคุยกันมากนักแต่เรื่องทะเลาะเบาะแว้งไม่มีนะคะก็แค่ว่าการที่ท่านและคู่ครองไม่ได้ค่อยได้พูดคุยกันเนื่องจากว่าต่างคนต่างยุ่งนะคะ ข้าขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีพฤษภทุกท่านโชคดีมีความสุขกราบขอบพระคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ